พลเอกอาวุโสมินอ่องหลายรู้สึกไม่แคร์
พม่าไม่ได้มองประชาชนพม่าว่ามีสิทธิพลเมืองนะครับ
ใช่
และที่สำคัญคือฆ่าประชาชนไปก็ไม่เป็นไร
ถ้าหากว่าเป็นไปได้เนี่ย
ครับ
ถ้ามีการ ประกาศเลือกตั้งขึ้นมาก็เป็นเซอร์ไพรส์หนักนะครับ
นโยบายทางด้านมนุษยธรรมกับผู้หนีภัยจากการสู้รบจะเอายังไง
ใช่ ใช่ไอ้ตรงนี้ประเทศไทยเราเกี่ยวโดยตรงเลยนะครับ
สอง ใช่ ก็มีคนพูดว่าไทยนี่แหละค่ะ critical factor
ถูกต้อง
ใช่
เป็นตัวที่จะ
ถูกต้องเป็นตัวแปรสำคัญที่สุด
แต่เมื่อดู5เสือที่กลุ่มอำนาจของโครงสร้างรัฐพม่าณวันนี้โดยรัฐบาล
ยังเหนียวแน่น
SAC นะครับยังเหนียวแน่นต่างห่วงเวลากัน
ไม่เกี่ยวกับ 2 ปอนะ
ไม่เกี่ยว
เหนียวแน่นกันขนาดนั้นหรือเปล่า
เหนียวแน่นขนาดนั้นฮะ